สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง คลิปที่สองแหละเปิดคลิปให้บ๊อบบี้
บุย
เอ้า นั่นเด้อ
รีวิวเพื่อนบ่
โอ้ยไม่ใช่จะเปิดเองนะลืม
เออเออเออ
มองเบลอ
ได้มาจากกรุงเทพใหม่กับเบอร์ไปเวิดเนาะ
บักฮุ่งคอยปลูกพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งนะพี่
นั่ง
พูดหน่อยหน่อยแท้เนาะ
นั่งนายเข้มเพาะนั่นมีแต่เอาเวลาเพิ่นมาเพิ่นเอากูมือมันคืนนี่ก็เอาบ่จังนายเข้มเพาะ
บ่ ในแคมพอแล้วแม่น้องอันเหรอ
เออซื้อเข้มเพาะเด้อพี่น้องแม่น้องอันซื้อเข้มเพาะ น้องอ้นก็ซื้อสงกรานต์
อดดูสงกรานต์ พอซื้อเวียงแก้ว ทานเด้อสะ
เอา ฮะ
ทานเด้อซื้อจังได
อัน
อัน อ๋อดูว่า
ซื้ออันซื้อๆเด้อพี่น้องตอนไปซักยาอันนั้นเอาน้องอ้นไปซักยาอีแม่แล้วบัด <laughs> พ่อแม่เพิ่นบัดไปขายเครื่องอีแม่ก็เอาน้องอ้นไปอันน่ะ ไปซักยาพี่น้องเขาก็เอิ้นเข้มพรเวียงแก้วแล้วก็เซยเด้อ
เซยอยู่ เอิ้นแล้วพี่ถ้าเอิ้นสงกรานต์
สงกรานต์ถ้าสงกรานต์
สงกรานต์ก็บ่มาเอิ้นอันนี้เข้มพร
ก็บ่มาพี่น้องเอ้ย อันแหละ
สงกรานต์เข้มพรเวียงแก้วอุ้ยไฟไปอีแม่แล้วก็อุ้มเราเซยอยู่
พอดีเราเดือเป็นคนสุดท้ายพี่น้องเราจังได้ซากเขาก็จะ
เออเราเดือนคนสุดท้ายเราก็เลยไปถาม ว่าเฮ้ยคือบ่ซักให้ร้านเฮา ใช้ร้านจะซื้อจังไหนร้านจะซื้อจังไหน เพิ่นก็เลยว่า ซื้ออ้น
ใช่
อ้นใช่
เขาก็ขอเบิ่งปึ้มอะไรพี่น้อง
เออเขาก็ขอเบิ่งเขาก็ยังเห็นว่าซื้อลูกเขาสงกรานต์ซื้อแม่หันเข้มพ่อ ซื้อมาเวียงแก้ว
พี่ตัวนี้
เฮ้ย
มาคุ้งพี่น้อง
เออป้าไปกินสุกเนาะบ่ฮู้เขาคือบางค่ะแบบ
เอากระต่อยนี่
มันหัก บ่ทันได้เป็นใหม่เนาะของเพิ่งเนาะ
มาคุ้งมันเป็นชุดเดียวแล้วเด้อ
ข่อยได้นี่ปลูก
บุยกูปลูกนี่หามึง
ฮะ ของไง
คอยปลูก
สามารถสตอ
อีเมลแล้ว
ตอนนี้ข่อยกระปลูกนี่อีแม่แล้วจะเอาไปฟังอยู่ใส่เลยเนาะไม่ได้ฟังต้องเอาทุงมันออกเลยแบบ
ต้นหมอกหมอกบักมีพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ข่อยเป็นคนเพาะ
ตัวไหน
นี่ ก็บางมีนี่ข่อยเพาะเบิดนี่แล้วก็ ไอ้กะต้นนี้ก็ข่อยเป็นคนปลูกเทั้งเป็นคนเพาะเทั้งเป็นคนปลูก
บ่ต้องให้อีแม่ปลูกมันสิกินหมากบ่ได้นี่ก็กกระทบพี่น้อง
คัน ก็กระท้อนต้นกระท้อน
กระทอด กระทอดบ้านเฮาเอิ้นหมากอิหยังวะ
เออโมเมนต์กระท่อม บ้านเฮาก็เอิ้นหมากอีหยังวะ
กระย่างเนี่ยเฮาบ่จัก
จากจักเอิ้นหมากอีหยังลืมวะ
เฮาบ่จักพี่น้องเอ้ยต้นหมากที่ว่าตำกินหมาก อิหยัง
มันกระท้อนแหละฟังไทยเอิ้น
ลาวก็เอิ้นหมากกระทอดหมาก
ข่อยเป็นหมากที่ข่อยมักกินแห้งๆก็เลยเอามาปลูก
ใหญ่เงี้ย กกหนึ่งอีแม่เราจุดซะมา
ฮะเออ บ่ตายดอกทำหาบ่ตายดอกของคนน้ำ
บ่ตายหดน้ำ
เดี๋ยวจะเอาเฟืองมาถมมันก่อน
ไป โกขามปีโกขามตัวนี้
ต้น บ่
มันบานเลย
ต้นนี้ก็มีที่ปีใหม่เป็นคนเพาะ ต้นนี้เป็นหมักหมี่นางอันน่ะหมักหมี่นางอีหยังวะนางแนวพันธุ์
เก่าแก่
ที่ เธอที่กินอันนั้นมันก็ได้เด้บอก
กินใหญ่มันนะ
เออกินง่ายมันก็แซ่บคือกันข่อยมากินง่ายมันก็ข่อยจะมาเพาะ
อ้อยพี่น้องเอ้ยสัตว์เขาสะออนจักอ้อยเอียงมั้ง ไปผักอีเม งามอีดีพี่น้องงามงาม
ข้อยยังสิปลูกอยู่ สิ ข้อย
ปลูกผักอันนี้ใส่นี่เด้อ
สิปลูกบักพริกกับสิปลูกผักหอม
ผักหอมก่อนอยู่รุมมัน
ทั้งรุมข้อยสิปลูก
ปลูกแต่มะกะโพดซะ
มะกะโพดแล้วก็ปลูกมะถั่วเขียวแล้วก็ปลูกอิหยังวะ
เอามาปลูกแล้วมันด่าง
ปลูกถั่วดิน
ปลูกแต่มะกะโพด
ปลูก
พี่น้อง
ถั่ว
จักอ้อยอีหยังบาดบ่บีเอิ้นบ่ฮู้อ้อยขาววะ บะ อ้อยขาว
ป้าให้มันแก่ๆมาเป็น
แก่มันจังสิบาน นี่ก็จักต้นอีหยังอีแม่แล้วเอามาปลูก
ข่อยเป็นคนมักปลูกเลยค่ะบ่มีพื้นที่ต้นนี้บ่ได้แม่นข่อยปลูกอีพ่อปลูกแม่นบ่
ใส่อีพ่อ
อีพ่อนะ
นั่นน่ะสิมีอีพ่อเนาะ
อีแม่บ่
ปลูกมึงยาอันนี้
ปลูกเมียนี่บ่
อันนี้ปีไผได้เอามาปลูก กูว่าแล้วไปบ้าน
เออ บ่ต้องควรปลูกเนาะไผบ้านเนาะ
บ่แม่นอันหน่อไม้แดงน้องบ่
ถ้าหน่อไม้เลี้ยงน้องข่อยสิป้าไว้พ่อแม่พี่น้องถ้าบ่แม่นหน่อไม้เลี้ยงน้องยามกลางคืนข่อยสิชวนบ่พี่มาลักขุด
ข่อยบ่มานำนะ
<laughs> ยันโดนบ่
กกดินไม้แล้วพี่น้องเอ้ยงามๆ ปีมึงเบิ่งในงานนี่อันนี้ปี
ไหน
อันนี้อีพ่อแล้วว่างานนี่มันสุกเบิดแหละ
ปะขึ้นปะ
ไปขึ้นก่อนพี่น้อง
บ่มีพันธุ์อันนั้นกันเด้อ หมายถึงว่าแบบว่าบ่มีพันธุ์โฮมกันนะของไผของมันโลด
จะคิดถือแต่ติ
บ๊อบน่าสิโหดมาแน่ครับอันนี้มัน
พักยัง ก็บ่ได้มาฮดสวนจักเทื่อได้ปีว่า
ดีใจได้อีแม่เฮ็ดสวนให้
แล้วทางซื่อๆ
บ่ได้ขึ้นจากสวนเด้มื้ออื่นนี่สิแบบเฮ็ดเวียกแล้วก่อนจังสิ
ปีจะขึ้นไปก่อนจะเอาละโลดติ
หา
อะไร อะไรอันนั้นเด้
เนี่ย
งามันตายนะ ถิ่มลงโดด
ขึ้นมาติ
ขึ้นก่อน คนงามเนาะขึ้น
งามยังไปกูเห็น
ปีขอยเห็นจะอันน่ะ
ฮะ
จะไปหาไอ้ต่อไปหาจะบ่
เออ
ขอยเห็นในคลิปไอ้ต่ออุบล
มาเบิ่งในคลิปข่อยนี่คันข่อยลงคลิปไปโอ้ FC ต้องเม่นหลายโลด
คือว่าหมิ่นได้ม่วนบ่
บ่แม่นว่าม่วนเขาก็สิบอกว่า
ข่อยเห็นนะหัวเอาภาษาในคลิปจ้ะในคลิปแล้วหัวจักเบาอีหยัง
มาเบิ่งในคลิปข่อยว่าเพลงหายก็คลิปไอ้ต่อเป็นเท่าไหร่คลิปไอ้ต่อธรรมดามาเบิ่งในคลิปข่อยนี่
บ่
มาให้มาเบิ่งมาสิเปิดให้เบิ่ง
ไปเดี๋ยวขอขึ้นก่อน
ไปมือวานมือซื่นนี่แก เออเอาอามาหับบ่ได้ละบ่าวบ่
พี่น้องบ่บีขึ้นมาหอดกกขามนะ พูนกกขามพูนหน้าครัว
บ่ได้ไปไต่ขั้นได้ไต่ครัวซั่นนะบอก
คือบ่ไป
เออมืออันนั้นก่อน
บ่ไรบ่ไรเก็บใส่ถุงกูสั่ง
หมากดิบ
หั่นมีแต่หมากสุกเบิดอะฮะ
หมากดิบบ๊อบ
ปีใหม่อันนี้ใส่เนี่ยนั่นเด้อพี่น้องบ่ไรบ่ไรฮะ หาเก็บใส่ถุง
มีแต่หมากดิบบอกเลย หมากดิบเขาเอาด้วยเขายันเขาบ่ได้กิน
สุกอยู่ว่าพ่อเบิ่งจ้ะ แต่มันเป็นจังไดมันก็เน่า
แม่นบ่ ได้นะเนาะบ่บากคนตีนค่ะ
ได้เอียงยังค่าถ่ายคลิป
อ้าวบ่
ผู้บ่ได้เอ
โอ้้ยมาคำดิบซองหมา
ย ปลาหันเด้พี่หันเด้
ใส่
หั่นเด้งานะเด้มันสุกแล้วฮะ
ใส่นี่นี่บ่
อันเด้
หมากลิบ
ตัวมันเงื้องออกฮะ
นี่ก็ดิบนี่ก็ดิบ
ตัวมันเงื้องออกหัน
เนี่ย
หันเด้ตัวมันบาดๆนะ
ใส่บ่
มึงอยากจะว่ามันดิบเดี๋ยวเจ้าก็จับหันเด้
นี่เนี่ย
หันเด้ตัวหมากมันบ่งามนะ
นี่เนี่ย
เออ
โอ้ยโลกดิบ
ของขอจองอันเดียวงาน
แน่นบ่ งานได้บ่บ่ทันได้ขึ้นมาสิไปขึ้นงานนะ
ผู้ งาเทิงผู้ขึ้นมาโด กูตัวมึงไปหันซื่อๆ
ว่าเนาะมีแต่ปากดิบโอ้สลาดเว้ย
ขึ้นมาข้ามก่อน
พอ ไป
ตอนนี้บ๊อบบี้ก็ขึ้นมา
เฮ็ดเวียกซะแหน่บัดนึง
ลงมาแต่ไปยัง
คือสิย้ายอันนี้ออกไปใส่แดดให้มันบ่แดดมันบ่ใหญ่
มื้อแรกก็จะง่ายปีเลย ก็มาพริกอีหยังไหนก็มาพริก สวนครัวหลังบ้าน โต้ก็บ่ได้ธรรมดาติเนาะ
เฮ็ดเด่นซื่อๆ ป๊าดข้อยไปกรุงเทพบ่มีไผกินใบกะเพราเนาะ
โอ้ยไปเหยียบของกูเบิดละมาระวังเด้อมึง
อินนี่อินนี่ออกมาลูก
มุนเบิด
โอ้ยมันอาจจะสิใหญ่สิถ่ายคลิปตั้งสิใหญ่
ตามไม่เปรี้ยว
ตามให้กินแน่
ตามโซซีมือไหนปะหน้าตังเทพยังคือเก่าอยู่วะ
เขาอ่างอะค่ะ
ฮะ
เขาอ่างอะค่ะ
ฮะเออ
เขาอ่างคนมาจากตั้ม เอ้ยเอาหมดหลังจากที่ถ่ายคลิปตั้งสิใหญ่เอง
ไปยัง
คือมาขี่ได้มันมาถึงแบบว่าเนาะ คิดว่าไงได้ มาดี
สบายดีเด้อมาพี่น้อง หรือว่าเสียดาย
เผาแล้วขึ้นคาย
บอก
มันบ่มีหยังหรอกลูกลูกเอ้ยมันบ่มีหยังหรอกคำแพงของแม่
กูไม่แต่กูได้เกลือเขา
เฮ้ยแม่นว่ะมาจุดนี้คือจ่อยกว่ากันลูก
อันหมด
นะคะตรง ไงว่าบ่เกลือขาวแต่บ่ลูก
ต้องหาพัน10,000 นี่นะ
แม่นบ่ แม่นบ่ ไปแล้วค่ะเดี๋ยวแล้ว
ก็บ่ได้ว่าหยังก็ถ้าเราขึ้นคายกูบ่ได้ว่าหยังตัว
เอากับพ่อได้ไปเร็ว
บ่ได้เล่มกินเนาะ ปิ้งปลารสกินบ่เนี่ย ใส่แล้วบักนิ้ว
ไปเงี้ยเลยเขามึง
ของข่อยอ้าวคือมาบาดจังซั่น ตามด้วยบ่
กินตำบักหุ่งกันด้วยจ้ะค่ะ
เออนะเคยตื่นขึ้นมาเห็นสองสามคนนึงใครนี่ อันนี้ตื่นขึ้นมาเห็นแต่กูผู้เดียว ไอ้นี่ปีหักกูอยู่ผู้เดียวกูอยู่กับอีแม่กูกับเมียนะกูบ่ได้อันนี้แล้วจม
แม่นบ่ แบบเนาะ
ตื่นขึ้นมาก็
มาเพิ่มเลยค่ะ
มาเอิ้นแนวเน่าอันไหนโอ้ยเงียบคือ พี่น้องไอ้สัตว์คนเงียบเงา มาข้ามก่อน
ได้มักซุกเสื่องกิน
จังกินเอียงให้อีพ่อหมากหนึ่งแหละหมากซุกสองหมาก
กูบ่ได้กูได้มักซุกหมักเดียวให้แม่ค่ะบ่ซุกสำนักเหิม
เอากูก็ได้กินกูมันดัง
แม่นบ่เกิดจ้ะ
ท้องหมักเลย
กินได้ติ
เอ้า
คนไปขึ้นหนูบ่ได้กิน
บุยเนี่ย
เอาเกิดจ้ะกินน้ำกัน
ให้เหรอ
เอาบ้านนั้นมันไปปลูก
ก็ให้ปลูกวัดหน่วย
แม่นบ่เกิดจ้ะ อยากปลูกมะขามสมได้หลายกว่ามะขามหวาน
แล้วอย่างไปห้องเนี่ยก่อน มื้อนะเขาก็ปิ้งกินนะเดี๋ยวจอยไปรถจ้ะ เขาไม่อยากกิน
เฮ้ยสิกินย่องกินไปรสแห้งก็ต้องไปเรื่อยๆกิน
บุย
ไปแห้ง
ย่างไปเบิ่งน้องเนี่ยวก่อนพี่น้องมีหมูมาหลายนะ ไป พ่อ
ไป ตาดาว
เมืองในปีหมู
ไปใช้เป็นนับได้ติดตามกดเลยเดี๋ยว
อ๋อ
ไปมาคอยหาตามกดจะเลยไปใช้ไปน้ำ
แต่ละ โอ้
คิดถอดเลย
เจ๊เฮือนเอาเฮือน
มาแล้วลืมพาไปอาบนะ ไปใจหองกูเลย แล้วปะพาไปอาบนะลง
ไป
ไปไปบืนไงก็ได้ได้ใส่โซ่เลย
พาไปเอากระจายห้องมา
ไปลงอันนี้
แล้วเดี๋ยวไปเยี่ยมปืน
ตอนนี้พี่ใหม่สิตามมาคุ้งกินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
ตำมะฮุงกินข้าวเช้าพี่น้องกินเสื้อแบบว่าตำมะฮุงจะเดินเนาะ
โชว์ชี้มือ
ไปไทยลายมือลายรสชาติคือเก่าเลยคอยไปตำอยู่ไทยด่ะตำสู่น้องฟิล์มกิน ฟิล์มหาน้องฟิล์มหาแน่นอนเลยจ้ะ เก็บกินเป็น
มา
ตาหักตาหักนิสัยดีดี โดย มาพี่มาพี่หอมแน่ไหม หอมแน่หอมแน่
นี่ก่อน
นี่ปลาลุงก่อน
นี่ปลาดุ้งก่อน
นี่ปลาลุงก่อน
นี่เปิดลูก
โอ้
จะมาได้ถ่ายฮะหอมนะ ใส่ซัมเมอร์อีกแล้วค่ะบ๊อบ
เท่าปี เท่าปี
ใส่ซัมเมอร์สตีนมันหนาวจะหนาวเหรอ
สาวบ๊อบ
หนาวเหรอ น้อยๆไปใส่
ไม่เอาจ้ะ
ฮะ
ว้า
น้อยไปเซ่ซุกไปใส่ซุกไปใส่
วไปกรุงเทพ
เซ่
ซุกไปไทยน้อยไปใช่เอ้ย
ไอ้ทุกข์ไปกรุงเทพ
เอะหัวแต่
มาทุกไปกรุงเทพ มาตำบักหุ่ง โอ้ย
สิตำแซ่บๆให้กินได้
ไปเบิ่งคลิปอันนั้นคือสิม่วนเนาะ
คลิปยัง
คลิปไอ้อันน่ะ
ไอต่อ
ไอ้ต่อแล้วไปหาจ้ะ
มีแต่คนอ่านแต่ว่าคอมเมนต์นะ
เขาบ่ได้ไปอ่านในคอมเมนต์ไอ้ต่อนะ มันแต่เบิ่งซื่อๆแล้วหัวเอาไปซะ จักแล้วหัวอีสัง
บ๊อบ ถามไปเบิ่งแน่น่ะเด้อ
ในสองปีใหม่บ่
FC ยังสิเมนไลน์ เอา
มิดอิหยัง
ปลาแดกตัวนี้บ่
ปลาแดกเฮาก็ได้
คบกันเลย
เขามาคบกับปีใหม่ดอกพี่น้อง
เขาจะโอ้ยเขาอีกแล้วใช่ครับ
เพิ่นอันนั้นไอ้ อิหยังก็เฮาสิเว้าจังนะ บ่จักสิเว้าพี่น้อง น้าของบ่คบกับปีใหม่ดอก
เออเล่าของโบโคกับปีใหม่เนาะพี่น้อง แต่ว่า FC แบบเสียแบบ
<laughs> ต้องสิแซ่บอยู่บ่สิมื้อจ้ะ
แล้ว มันบ่มีปลาแดกอันนั้นเนาะบ่ได้ซื้อมา
บ่ปลาแดกปรุงมันก็บ่ได้แซ่บปลาแดกศรีสะเกษเด้
ใช่โอ้บ่ อันนั้นเป็นปลาแดกผสม
ปลาสมเนี่ยล่ะ
ไม่ได้แบบไปแบบกินกับเขาซื่อๆนะมันเอามาแบบตำหมดเลย
เอาก้อยแจ่วก็ยังบ่ได้
จากแล้ว เอามาจำกินแบบว่ากินกับเขาเวลาบ่มีแนวกิน
โอ้ ตำไม่ไหวนะติ เฮ็ดสุ่มสาบอยู่บ่ทันกินนะ ตอนมันสวงนางอีเมแล้ว6โมงกินข้าวนะ
โอ้โหคือกินข้าวแต่เด้อค่ะ
เอ้า ตอน กูวันบ่ทันเลิกบ่ทันเลิกก็กินไม่ไหวแล้ว
กินแล้วเราไปเนาะ
เห็น เจ้าคือถ่ายเอาอันนั้น เด็กน้อยสองคนน่ะ น้อยเดียวถ่ายเอาบ่เห็นเขาได้หลาย เขาบ่อยากถ่าย
บ่ เขาก็ธรรมดาเนี่ยใส่กัน
ถ่ายคลิปก็บ่เห็นเห็นเบิดเห็นได้หลายดิกได้ตอนนี่ เฮ็ดให้แต่กูอดใจบ่ได้กูเห็นบ่
อ๋อ บางที่แบบว่าเอาเขาไปบ้านเพิ่นบางที่เขาก็แบบว่าเกรงใจนะแต่สิแบบว่าไปถ่ายทุกซอกทุกมุมเขาก็
ตอน ถ่ายกับอันนั้นหั่น
ถ่ายกันไปน้องฟิล์มเขาบอก
สมๆมันบานเด้อ
บ๊อบเอ้ยซอยบักฮุงจะได้บ่มันเป็นไง
มันบ่เป็นหยังดอก ข้อยดอดพอกดอดไฟย้ายเข้าไปในเองถ่ายคลิปแกงหน่อไม้มื้อนั้นมันดกแฮง
บ่มีข่อยเฮ็ดเป็นเบิดเด้อเนาะ ถ้ามีข่อยนี่อิหยังก็เฮ็ดบ่เป็น
ข้อยเฮ็ดบ่เป็นนะมื้อน่ะใช้น้อกวดน้ำมันหมูเห็นบ่ปิด
คันมีปีใหม่นี่อิหยังก็เฮ็ดบ่เป็น
กวดน้ำมันหมูเห็นบ่ น้อยๆตัวน่ะ
ซิแม่บอก
จนเบิดเฮ็ดขัวหมี่แถวหนึ่ง ใส่มือเด้อ
ขายยังมาขายไปแล้ววะ
เออไม่นึง ใจมันขึ้นเนาะ เออนัวพ่อบ่จ้ะ อีก3อัน
ใส่น้ำปลาแทนไปยัง
อย่าไปให้น้องเด่นในนิ้ว
หมกเพชร
พอละ
เห็ดเค็ม2019บ่ได้มากินเค็มก็ยังเห็ดกินมา
<laughs>
หนาวบ่หัด
แม่ตัวบ่ได้ดำหน้าบ่ บ่ ชวนไปขวเขียดบ่อยู่ น้อง
ขอน้ำตาลนิดนึง
ใส่นิดนึงเด้อน้ำตาลบานนะ
มันแบบว่า จะต้องการแบบผสมมันหวานนะ
พอได้พอได้กินกับข้าวหั่นแหละ บ่คือว่าบ่ได้ดำหน้า ดูเอื้อกระยอพี่น้องเอ้ยกระยอกระยอกระยอคือกัน เนียงคือบ่ได้ดำ
พายผ้าเอาผ้านี่มาอัด
แม่แล้ว บอกกันตั้งใครนะ
ฮะ ไปกินข้าวด้วยได้นี่ ถอกแล้วพี่บ่ซีบหรอก ไปพี่น้องเดี๋ยว เอาเชิญ
แซ่บ
กินข้าวกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวบ่บีไปหาอะไรกัน
ๆกินข้าว
กินข้าวบ่ดู
สีสันหน้าตานะ ใส่ได้อยู่บ่
ได้อยู่ สะตะหมักหุ่งสะตะหมักหุ่ง ไปที่โทษหน้าตา ไปพี่น้องไปพี่ไป